สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ดึกๆไม่ใช่ดึกเท่าไหร่ครับประมาณสองทุ่มห้าสิบ
สามทุ่มแล้ว เออก็นั่นแหละสามทุ่มแล้ว
<laughs> จะมีความต้องการอยากอยาก
อย่างนี้แหละสริยัตมันต้อง
เห็น สุริยะบอกว่ามีสูตรมีสูตร มีสูตรในการหว่านแหช่วงเด็กๆด้วยก็เลยอ่ะ
นี่
จัด
สริยัตจัดหมด
<laughs>
จัดหมดถ้าสดชื่น
ถ้าสดชื่น
ตอนนี้มันชื้นไหม หนาวก็หนาว สองสามทุ่มแล้วไม่หลับไม่นอน หลับนอนยังไงยังไม่มีกับข้าวเลย
อืม
สริยะต้องจัด
ตลาดก็ปิดหมดแล้วตลาดวายมาแล้ว
ตลาดก็ปิดหมดแล้ว
งั้นหาแนวนี้แล้วกันนะ
เนาะ หาอาหารสดดีกว่า
<laughs> อ๋อเป็นแหที
ทีไหนคะ
ทีแล้วกัน
จัดหาปลาขาวหน่อยยาม
หาปลาขาว
ค่ำคืน
เออปลาขาวนี่ น่าสนใจ
หาก้อนดินหน่อย เพื่อ
ตอนนี้เช่นเดิม
สูตรหลอกล่อยามค่ำคืน
อือฮึ ไปทางไหนนี่
ไปทางนี้
อ๋อ
ดูจากโงเห้งครับปลาน่าจะอยู่ทางนี้ เอ้ยดูโงเห้งปลาเป็นอีก ตึงโป๊ะ
ก็เสียงเพราะพริ้งเหมือนเดิมครับ เครื่องเสียงเรา ที่มีงานโอ้
จะโยนประมาณนี้ดับไฟก่อน
อ่ะดับไฟก่อน
จะโยนฟังเราฟังเสียงผมแล้วกัน
โอเค
ปลากระโดดกับโดนหัวมั้ง โอ้เห็นปลาขาวก็โดดตกใจอะ
ก็ว่างั้นแหละ
มีตุ๊กแกเรียกเลย
นั่นดิ
รอสักครู่ เผื่อมีปลากดเข้ามาหรือเปล่า
เนาะ กดก็ไม่ได้กินนานเหมือนกันนะ
ใครเปิดกันตรึมอ่ะ เขามีงานอะไร
การตรึม
ไปหมดถ้าสดชื่นไม่ใช่ไปโดนตอแล้วต้องงมกลางคืน
<laughs> เห็นบ่นบ่นว่าหนาวเสร็จแท้เลยนี่
เฮ้ย นี่แล้วก็ เราก็เปิดไฟปั๊บ ดูได้ เออเห็นที่เราโยนหน่อย
ถึงเวลาแล้ว ไม่ใช่หรอกเริ่มหิว
สักครู่แล้วก็ ครับ โยนตรงนี้แหละเมื่อกี้ โอ้โห
เกือบอะ
เกือบถึง
เกือบถึงตอของไผ่อะเอา
เอากับถึงกองไผ่อะโอ้ ทำไมเงียบ
มีไฟไหม
แสดงว่าอากาศเย็นปลาไม่มาปุ๊บธรรมดา ปลาปุ๊บมันจะชนแหตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
อืม
เอ๊ะรู้สึกเหมือนจะโดน
โดนไผ่อะ
ไผ่ ตัว โอ้ เป็นกิ่งเล็ก โอ้โดนกิ่งเล็กดึงมาหลุดตึ๊ด
อืม ดีว่าพอกิ่งใหญ่แล้วจบเลยกิ่งเล็กมันพอคืนนะ
ทำไมเงียบใช่หรอ
เครื่องเสียงมันปิดแล้วไง
ปลาหนาว ปลาหนาวโอ้ไม่ยอมมาเลย ใส่ปลาจะหนาว
เออว่ะ เงียบเลยว่ะ
นู่
อืม
นู่
อืม อืม
หนึ่ง
สอง
สอง
สองตัว
สองสามตัว ไม่ work ครับผม
ไม่เยอะครับ กลางสระไหม
โอ้โห
อืม
นี่เหรอตามสี่ตัว
อ๋อ
โอ้หลายตัวอยู่นี่
สามสี่ห้าตัว
อืม
เออดีให้เจอกิ่งแค่นี้
อันนี้มันแค่นี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนู้น ไปไหม
ทางไหน
นู่นทางนู้น
เอาแห่นี่นะ
ไอ้นี่
ขัดรถ
ไปดู แถวบ่อขี้ควาย
เออสูตรบอกที่ควายเห็นบอกบอกว่ามันมันมีสูตร
เราโยนอย่างนี้แหละ
อยากเห็น
ตัวนี้แหละใกล้ๆตรงเพราะว่า ปลาเขาไอ้นี่ไงมากินขี้ควาย
อ๋อช่วงค่ำๆ
ช่วงค่ำสองสามทุ่มยังไง
แต่เราจะรู้ตอรู้อะไรไหม
ไม่ตรงนั้นไม่ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
เพราะว่ามันเป็นลานโล่งๆควายเขาชอบลง
เออ อ๋อ อืม
ที่กินน้ำควายเอาพูดง่ายๆเนาะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวแกะเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูกัน
โอเค
นี่ เฮ้ยมีปลาขยงด้วย
ผักกระแยง
ตัวเล็ก
อะไรกัน
เวลาเห็น
อืม พุดตกหายหมด อืม คือบอคือบอ
อืม
จะได้อยู่
โอ้เกือบสิบตัว
อืม
มีน้อยบ่นี่ ที่มันโคลนมองไม่เห็น
อ๋อ
ใช่ไหมนี่
ปลามตัวน้อยเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะไม่ค่อยดึงแหดึงอะไร
อืม นี่นี่เห็นไหมนี่
อืม โอ้โหเยอะอยู่
อยู่นี่
เกือบสิบยี่สิบตัวหนู
นี่
ขอไฟห่อหมกบ่
ตาเดี๋ยวกลับมาจัด
เนาะ อากาศเย็นๆนี้โอ้โห
ปลาขยงด้วยโอ้ยนี่ไง ดูอ่ะเคยน้อยบ่สิบกว่าตัวสิบตัว
อืม จะได้จะได้จะได้ได้สิบกว่าตัวตัวนี้
มันหวานง่ายๆก็ได้ปลากิน
อืม
กลางคืนมันหวานง่ายกับกลางวัน กลางวันบางทีปลาเขาอยู่ตาม กอง กองไม้อะ
อืม
กลางคืนเขาออกออกมา
ออกได้เพราะมันเย็นมันนี้ด้วยมาหากินเลยเนาะ
อืม
แนวหนึ่ง
สุริยะจัดได้มากได้น้อยก็จัดเดี๋ยวผมแกะก่อนเดี๋ยวไปดู
โอเคเดี๋ยวไปดูทางนู้นต่อ
เดี๋ยวค่อยไปวานทางนู้นกันเดี๋ยวหาครุใส่ก่อน
ครับผม โอเคโอเคไป มองซุ้มชะโดแล้วเนี่ย
ปลาขาว
กลับมากันต่อครับที่ที่สอง ตามที่บอกไว้ โอ้โหกระดูกกิ่งนะ <laughs> เยอะมากอะ
แต่ก็ลอง
อ๋อนี่ครับผลงานเมื่อกี้ครับ
หาดินก่อน
ดิน นี่ครับที่เขาวานก่อนหน้านี้ครับ
ออกไม่ออกไม่รู้นะครับวัดกันก่อน ไม่รู้แหละ
อืม
ออกก็ได้ลงกันนะ
ก็มีส่วนอยู่ ใครไม่หวานยังมีติดแล้ว
เพราะว่าตรงนี้มันเป็น ซุ้มกองไผ่ใหญ่
อืม
กองขี้ควายอยู่ตรงนี้ข้างๆ
อืม เงาติดไม้ข้างๆลงไปแล้วครับ
สูตร
ได้อยู่ หวานแล้วครับ อะไร ติดไม้อะ
บอส แตกแบบยาวๆนะ
อืม ทีนี้ก็รุ่นลักษณะแรงดึงครับ
เต็ม
ใช่ไหม
อะไรเนาะ
อู้เสียงอะไร
ปลากระโดด
ปลากระโดดเนี่ย
อู้แต่ไม้อะ มีแต่ไม้อะโอ้ติดมอง <laughs> เดินมองใคร
<laughs>
ว้าว
ติดมองด้วยนี่
ไปแหโดนมองครับ
<laughs> ไม่ทันได้รู้เลย
อ้าวใครมันซุ่มใส่มองนี่ สริยัตจัดทีครับ
<laughs> ติดเลย
นี่
ไม่รู้ไม่ได้มองเลยครับ ติดมองเจ้าอื่นเขา พอได้ไหม
ตัวนึง
ตัวหนึ่ง <laughs>
หมานแต่มอง
หมานมอง
หวานปลา ไอ้นั่น ใส่มันหลุดไม้ เราก็นึกว่าปลากระโดด
ไหน
อ๋อมันเกี่ยวมองนะ
อ๋อ
ไอ้ไม้ปักทางนู้นนะอาจจะหลุด
ไม้ปักเออเออใช่ละใช่ละ
เช้ามาเขาก็นึกว่าแบบ
ปลาขยงวะ
เจอเจอชะโด
ฮะ
ฮะ
เออ
ไม่
<laughs>
เช้ามานะเจ้าของอะ เจอชะโด
เสียงนกกับเสียงปลา ไอ้ขอโทษไอ้มองไม่เห็น
นะ เช้ามา ชะโด ชะโดดึงมอง
จะได้
มันเป็นสูตร ไม่ถูกครับ ถูกจะมอง
ตัวจะมองครับ โดนถูกถูกมอง
ผมถูกมอง ผมถูกมอง นี่ ระหว่างที่เรากว่าจะไปถึงขี้ควาย
อ๋อใช่แล้วมีที่อันนี้กันนี่ไง ระหว่างทางเราเก็บสะสมพวกกิ่งไม้อะไรก่อนนะครับ
ผมหาที่แกะดีๆก่อน มันอิวตุกตังก็เกิด
โอเคไปกันต่อครับ
นี่อ่อยไปก่อน
ไปก่อนครับ
อะไรมันหลุดชนเฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย ลูกเขียดอะไร
ลูกเครียดอ่ะ
เขียดอะไรเขียด จานเนาะ หลุดชนผมตึ้งตึ้งตึ้ง
โอเคครับท่านผู้ชม มาเอาเนาะที่สาม
หลังจากทุกโมง แล้วก็มาจัดหนัก
จัดหนักตรงนี้ต่อครับเป็น
กอง
ปลักควาย
กองขี้ควาย
กองขี้ควายที่ควายลงครับ
มันมีแต่สาหร่าย
ลองดู มีเทามีสาหร่ายไหม นั่นไง มีเสียงแล้ว นั่นไงตรงนั้นแหละ พอเจอน้ำปุ๊บมันก็จะกระโดดตรงนี้แหละ จัดเลยครับ ไปแล้วครับ ฮึบ ต่อเต็มเต็ม ไม่มีเงียบ
เอามีเทาก่อน
เออมีเทาไหมตรงนี้ ใช่ไหม
เห็นไหมมองเห็นไหม
ไม่เห็นหรอกมันมืด
เฮ้ยสามโอ้
อะไร
สี่โอ้รู้ดีโอเค
โอเคคือ
โอเคคือ
เทาเยอะ
มันได้ปลาอยู่กี่ตัว
ติดกิ่งไม้เปล่า เฮ้ยมีปลาอะไรนะตัวใหญ่อยู่ เห็นแวบๆเดี๋ยว
เฮ้ย
อะไร
นี่นี่
นี่อะไรฮือ
เครียด
เขียดไหนไหน
เครียดนี่ต้องไฟผมส่องนี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาด
หนึ่ง ฮึบ
ว้า
เขียดด้วย
ร้อยเราปักเบ็ดเอาไปช่อน นี่
เออเห็นปลานี้ด้วย
ว้าเฮ้ยอะไรวะ
อะไรก็นี่ได้เห็นปลา
ว้า ใหญ่ผมเรียกว่างู
เห็นปลาอะไรมีอะไรมองฮะ
อุ้ยปลานั่นเด้อ
ปลาอะไร
ปลาใน ปากจระเข้ อุ้ยปลาใหญ่ตัวหนึ่ง
จำจำ
นี่ครับ ได้เทา มีแต่เทาเลย
เออ
นี่ปลาอยู่นี่แหละ
ปลาอะไรกระดิ่นเนี่ย
เผอิญว่าแหมันถี่ก็เลย
อืม แต่เทามาเยอะกว่า
เอามาเยอะ ปลาก็ได้ไม่ใช่ไม่ได้
จำจำ
เดี๋ยววานฝั่งนู้น
ไหนตัวไหน
ลึกๆหน่อย
อ๋อ
ให้ขอบขอบมันเทามันเยอะๆไง นี่เห็นไหม
ปลาอะไรดิ้นเนาะ
ปลาอยู่ในเทา
เออว่ะ ที่มันกระโดดมีนั่นจะปลานี้แหละมั้งปลากันไล่หรือเปล่า
เนี่ย เห็นไหม
เขียดยังจัดเลย
เทา
เขียดกับตัวใหญ่เกินเขียดนี่ โอ้เท่า แจ่มมาก
ปลา สักมีเรียกไตรเมาะ
เตรมะ
ภาษาไทยเรียกปลาอะไรไม่รู้
ไม่รู้ อ๋ออยู่ที่ปลาปลาจ่อมปลาล้าเนาะ
อืมอืม
เออเออเออ
นี่
อ๋อกระโดดละ
นี่ นี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อันนี้เรียกไตรกร
ตัวครอ
อ่าไอ้ขี้มันจะขมมาก
โอ้เหมาะเลยขี้ควายเนี่ย
แจ่ม
เพี้ยเยอะ
นะ นี่ของขี้ควายได้แต่ ได้แต่ไอ้นี่เลย
โอ้มันอยู่ในสาลายนี่เองเนาะ
อยู่ในสาหร่าย
อยู่ในเทา
ปลาสีเทา
ปลาสีเทาปลาขาวอยู่ในสีเทา
อืม นี่นี่ มีแต่เทา
เออ ตัวใหญ่ตัว โอเคเนี่ยตัวใหญ่อยู่
นู่
แต่อะไรกัดไล่แทงนะจระเข้ เทาเยอะจริงฮะ
จริงดูอะ
อืม ไม่มีคิดไงไม่เคยได้มาทางนี้ด้วยไง ว่ามันมีเทาอย่างนี้ด้วยนะ เพราะถ้าเทาอยู่แสดงว่าแหล่งน้ำมันโอเคไง
นี่ บางขึ้นเป็นบางปีนะบางปีก็
เออ ก็ไม่มี
ไม่มี
อืม ธรรมชาติยังสมบูรณ์รู้ตรงนี้
กองไว้ตรงนี้แหละเออหลายตัวด้วยนี่
อืม เดี๋ยวอยู่
เดี๋ยวจะลองดูตรงนั้นอีก ใกล้ๆกองไผ่นะ
แล้วเขตผมทำไง
ฮะ เขียดถือไว้ก่อน
<laughs> ผมจะถ่ายไง <laughs> นี่ ดูดูขนาดถ่ายเอาเนี่ยผมยังเขมวท้องให้มันทำเงี้ย
อ่าโอเคงั้นปล่อยเลยนะดูเขียดก่อน
นี่เขียดเหรอ
นะเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเลย
ตัวใหญ่อยู่ นี่ตัวใหญ่อยู่เนาะ
นะปล่อยเป็นทำพันไป
เออไม่ใช่หรอกมือไม่ว่างเดี๋ยววันหน้าเรามาคอยส่งใหม่เนาะ
อืม
โอเคไปเนอร์ไปเนอร์ไปละ
อ่า
ตัวใหญ่อยู่ เออนี่มือมันไม่ว่างไม่ใช่เลย ไปละ โอเคครับถ่ายต่อ <laughs> ยก บางทีช่วงฝนนี้เขาก็ออกกันแหละมันจะเป็นหาคู่หาอะไรทำอะไรที่จะ อีกระลอกครับ
หาย่างปลาย่างปลากินข้าวดึกๆนี่แหละ
อร่อยตัวคลุกเกลืออย่างเงี้ย
กลางวันกินบ่อยละจัดกลางคืนมั้ง
<laughs> เออจัดวานกลางคืนดู
โน่
หว่านแหอะไรนะหว่านแหปากควาย
มาปักควาย ยามค่ำคืน
ยามค่ำคืนกินปลาสดๆเพิกเพี้ยอร่อย เพี้ยแก่นะเพี้ย เอาอีกลอกลอกหนึ่งครับ คราวนี้จะไปทางส้มฝั่งนู้นนิดนึงแต่ขอเสียงเบาๆ ดูปลาตื่น ไปแล้ว
คืน
โอ้โหเสียงดังนี้ปลาก็ตื่นมั้งมั้ง อย่า แจม
แบบนี้คือ
ติดแน่นอน
ที่แน่นอนเผา
เผา ครับท่านผู้ชมดึงมาแล้วครับ นู่นไงอยู่ข้างๆนี่เต็มชีวิต แปะแปะแปะอยู่
เท่า
เทาเยอะเกิน เงียบตัวหนึ่ง
สามตัว
สามตัว
นี่
นู่น
มันอยู่ในเท้าเรามองไม่ค่อย
เออ อืม สุกอยู่ในเทาตัว
อืม
เยอะเลย
อืม
อืมใหญ่ตัวนึง
อ๋อติดมาก
ว้าวตัวใหญ่ตัวครับ
ตื่นตรงนี้ ตื่นที่เราลงตอนแรก
อืม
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 สองสามตัวตัวไม่ใหญ่
ตัวไม่ใหญ่เท่านั้น แต่ก็ยังถือว่าได้ครับท่านผู้ชม อ่า
อืม
ติ๊กมาดู มันปลาขยงไม่ใช่เนาะ
นี่ปลาขาว
ปลาขาว ว้าว
นี่
อะไรวะ
ปลาบู
ปลาบูอย่าเราได้ปลาบูด้วยครับวันนี้
เอ
มีเทานี่แหละมองไม่ค่อยเห็นหรอกเวลาดึงมา <laughs> จำจำ ช่วงนี้ค่ำๆนะก็ เสียงเพลงอะไรก็ไม่มีในงานจริงๆงานอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ แต่ก็เออ ทางนั้นก็คุยกันยากอยู่อ่ะ <laughs> เวลาถ่ายไปมันเสียงกันตรึมมาเยอะเนี่ย เออตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
จำจำจำ
มันอยู่เรามองไม่เห็นนี่
อืม นี่แหละครับ เทา โอ้มากนะมีเทาอย่างนี้นะโอ้ ดีใจไหมลูก เป็นอาหารอย่างดี
โอเคโอเคครับเราไม่กินเยอะวันนี้
อืมแบบนี้แหละ
เดี๋ยวผมเอานั้นใส่ก่อนที่หวานไป
เอาคุเอาไอกระติก นี่ครับอยู่กับแบบบ้านแบบธรรมชาติครับ แต่ในช่วงนี้ก็เนาะ ลองหวานชุกค่ำๆดูมืดๆนี่แหละ
ค่ำ
โอ้ได้เยอะอยู่นะ ทั้งปลาบูทั้งปลาขาวปลา ปลาจระเข้
ยังไม่ได้เก็บฝั่งนี้
อืม
เอาชุดเมื่อกี้
เอาไปดูก่อน ไปคะแนนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาวันหน้าเดี๋ยวมีโอกาสอย่างนี้ดีกว่า มาดูไอ้พวกเขียดอะ หน้าขุดหน้าอันนี้นะ
ปลาไปไหนแล้วโอ้นู่นเกือบตกอ่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบอดแล้ว
เกือบอดแล้ว อืม
โอ้มีบางตัวเพิ่งออกจากเทาอ่ะ มันอยู่เรามองไม่เห็นไง
เออ
หมก
สมองยางกันนะโอ้ยปลาจระเข้นี่อันนู้นหนึ่งอ่ะ โอ้ย มีไหม หมดแล้ว โอเค
กุ้งกุ้งมาอยู่เยอะ
อืมตามนี้ดูบ้างเนาะตามเทา
โอ้โห
ไงดูหน่อย ว้าว
มองเห็นไหมเนี่ย
เออ ไม่ออกข้างๆหน่อยนั่นจะได้มองเห็น ดูหน่อยเดี๋ยวให้ผมส่องก็ได้ ดูนี่อย่างเงี้ยอืม
หากินง่ายๆอยู่แถวบ้านแบบบ้านๆเราค่ำคืนก็ได้
ครับ อือฮึ อืมอือฮึ
โอเคครับสริยะเดี๋ยวไปหาย่างปลากินข้าวกลางคืนว่ะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้หวานสามครั้งสี่ครั้งได้ได้กินแล้ว
<laughs> ได้กินแล้วได้กินแล้วครับผม
บ้านๆเราว้า
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ทำไฟบนฐาน
ผง
หว่านแหเสร็จก็ต้องมา
ย่าง
สด
ถ้าจริงปลาเนี่ยเผากินอร่อยแต่เผาไปทางครั้งนี้น่ะ
อืม
จะขมขม
ขมขม
มันก็จะติดขี้เถ้าหน่อยๆว้านี่แหละบ้านๆเรา
ขมขมก็ติดเพี้ยเมื่อกี้แล้ว
เพียด้วยฮะ
เพี้ยขี้ควายไง
เดี๋ยวผมอยากเผามาก
อืม
เดี๋ยวต้อง ให้มีอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมเอาลงเลย
อืม
ติดขี้เถ้า
โอ้ยังย่างอย่างนั้นเลยนะ
อ่าเอาเอาแบบนี้นะ
อืม
เนี่ยเอาลงมาย่างเลย
ลงย่างงั้นเลยอ๋อ
พูดแล้วก็ทำเลยติ
เนาะ
เนี่ยเอาตัวใหญ่มันอร่อย
มีที่คิดอ่ะที่ก็มีเออวางงั้นก็ได้นี่
ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่พอดีไง
สามตัวสี่ตัวโอ้แล้วเอาสามตัวเนาะ อืมไปกินทองนี้ก็อร่อยนะ
อืมเดี๋ยวกินอย่างนี้แหละอร่อยบ้านๆ
อืม
ทำตัวพอ
อืมสามตัว และ
นี่เราไปย่างข้างบนครับ
ย่างข้างบนนี้เอา
ของอร่อยมันอยู่ข้างล่างเลย
อืม อืม
ไฟคลุกหน่อยๆก็สุกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
โอเคเลย ครับ เริ่มสุก เริ่มจะ ร้อนขึ้นละ ที่ย่างข้างล่าง อือฮึ กินมันจะหอมกว่าน่ากินกว่านะ มันจะไหม้แล้ว โอเค อืม อืม
นี่
ตัวนึงอืม อืม
ร้อนอ่ะ
อืม
โทรศัพท์ก่อน ว้าเห็นไหม ร้อนนี่ นี่ครับคนบ้านๆเราชอบย่างชอบเผาอย่างนี้แหละ
เผาเนี่ยเรือปลาเผา
เออ เผาเผา
<laughs> อย่าไปอ่ะ โอเคเลย จำนั่นละ นี่ทีหลังไป
ก็ดึกแล้วหิวข้าวแล้วครับก็ย่างกินไปเรื่อยๆนั่งคุยเล่นๆกัน
อ่า
อันนี้ก็ไว้ตามที่หลัง
อืม ยังไม่พลิกเลยนะ อืม
เป็นหมกเราเป็นหมกไว้ ครับชิวๆ กระท่อม แต่ก็ สุขใจ นี่ครับมาเลยดิ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูก่อน นี่ไป
อืม
จะติดขี้เถ้าหน่อยๆ โอ้ยแถวบ้านเราชอบนัก
อืมพอดี
ร้อนๆเนี่ยปลาตัวเนี้ย
อืมเรารู้แล้วไง อืม
เขาจะ เนี่ยเขาจะขมตัวขี้เขาจะเยอะ
โอเคเยอะ
ยิ่งช่วงนี้เขากินไหนเทาเยอะด้วย
อืม
หรือว่ากินไหนเพี้ยควาย
เพี้ยเพี้ย
<laughs> กินเพี้ยควายหรือเปล่าเออ
เพี้ยแก่เพี้ยแก่
เพี้ยแก่โอ้ร้อนมากก็
อืม
นี่แหละครับดึกๆเราก็กินพวกป่าบ้านๆเรา
อืม
นี่ มันขมๆมันคือเนื้อหวานอยู่แล้วอะเพราะว่า
สดๆด้วยเนาะผมๆหน่อย อืมอืม
แล้วมันขมๆ ไอ้
เทา
เผา แจ่มอ่ะ อร่อยอ่ะโอ้ มันสุดยอดเลยอ่ะ นี่ถ้าได้ไอ้เกลือพริกผงหน่อยเหมือน
อืม
มันไปเหวี่ยงแหตอนกลางวันเนาะตามทุ่ง
อืมอืม
อย่างนี้เลย ก็ โอเคครับอันนั้นก็เดี๋ยวกินตามที่หลังเรื่อยๆนั่งกันเพราะว่าดึกแล้วหิวแล้ว
อืม อืมอืมอืม
<laughs> เหนื่อยแล้วก็ นี่แหละครับการใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านๆสไตล์สรยัตนะครับผมอยู่บ้านอยู่กระท่อมบ้านไม่ค่อยอยากอยู่หรอกอยากอยู่ตามกระท่อมป่าแถวๆนี้แหละ
อืม
แล้วมัน ทำมาหากินอะไรแบบง่ายๆแล้วมันสนุกดีครับผมก็สรยัตวาไรตี้ครับกับความอร่อยแบบ อ๋อปลาอะไรนะ ปลาบ่อควาย
อืมอืมอืม
เออหาหวานตามมาที่ควายลงนะครับที่ควายลงกินน้ำกินอะไรต่างๆก็ได้พอกินแบบง่ายๆครับสไตล์ผมนี่แหละบ้านๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าลืมสับตะไคร้นะครับเอ้ย